สวัสดีครับ อยู่กับกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับผม Kazuki นะครับ รุ่นนะครับผม เค เอฟ ดับเบิลยู สามเก้า ซี อี นะครับอ่า เป็นขนาด สามสิบเก้า นิ้วนะครับ สีดำเงานะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูงานใกล้ๆครับ ช่วง fret ช่วงอะไรก็แบบลวดลายสวยงามครับผม โลโก้ก็เป็นหัว Kazuki นะครับผม อ่า แล้วก็ Kazuki นะครับสำหรับหลายคนที่ยังไม่รู้จักก็จะเป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมอ่า เห็นไหมครับ สวยงามครับ ด้านข้างก็จะตัดด้วยสีแดงนะครับอ่า แล้วก็เป็นภาคไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ระบบภาคไฟฟ้า แล้วก็จะเป็น tuner ตั้งสายในตัวด้วยนะครับผม อ่า นี่ครับ เวลาตรงมันก็จะเป็นไฟสีเขียวนะครับผม อ่า อันนี้ก็ไม่รีวิวเยอะแล้วกันเนาะ โอเค ลองไปปรับเล่นเอาเองนะครับ มีลูกเล่นมากมายครับ เสียงเมื่อสักครู่ที่ได้ยินนะครับ ก็จะเป็นต่อตู้แอมนะครับ Overdrive บี หนึ่งห้า นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นได้ทั้งแอมเบสแล้วก็แอมกีตาร์โปร่งนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวผมลองแบบไม่ต้องเสียบภาคไฟฟ้าบ้างนะครับ อ่า ว่าเสียงจะประมาณไหนนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ อันนี้คือไม่ได้ต่อภาคไฟฟ้านะครับผม ส่วนการเสียบภาคไฟฟ้าก็ขึ้นอยู่ที่ตู้แอมแต่ละตัวด้วยนะครับผม อ่า ก็ถือว่าเป็นกีตาร์โปร่งราคา สองพัน ต้นๆเท่านั้นนะครับผม พร้อมของแถมจัดเต็มเลยนะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับที่เพจ Your Guitar Shop นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ